คลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำการออกกำลังกายในส่วนของท่า Lateral Lunges to Floor Touch นะคะ จะเป็นการออกกำลังกายในส่วนของกล้ามเนื้อขาทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนไม่ว่าจะเป็นต้นขาด้านหน้านะคะ quadriceps นะคะ ต้นขาด้านหลัง hamstring นะคะ hip flexor นะคะสะโพก แล้วก็ในส่วนของ gluteus นะคะ กล้ามเนื้อก้นนะคะ set up ท่านะคะของเราก็จะยืนในลักษณะ กางขาระหว่างหัวไหล่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ลักษณะของการ มือนะคะ ฝ่ามือแตะกันไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็กางขาอีกข้างหนึ่งออกไปนะคะในลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดสะโพกย่อลง มือแตะพื้นนะคะ ลักษณะแบบนี้เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังด้านหน้านะคะ ก้นนะคะ แล้วก็ดึงกลับมาลักษณะแบบนี้นะคะทำสองข้างสลับกันนะคะ เหมือนกันเลยก้าวขาข้างนี้ไป ย่อก้นลง แตะ แล้วดึงตัวกลับขึ้นมานะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะของการหายใจนะคะ หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกลง ย่อก้นนะคะ ดึงกลับนะคะ หายใจเข้า หายใจออกลง นะคะ แล้วดึงกลับ เราจะเล่นนะคะสองข้างสลับกันนะคะ สิบถึงสิบสอง ครั้ง สาม เซตนะคะ เล่นได้นะคะ ใครที่อยากขาสวยนะคะ ก้นสวยเล่นท่านี้ได้เลยนะคะ โอเค ลง แล้วกลับขึ้นมานะคะ พยายามกดสะโพกลงนะคะ ย่อก้นลงไป ดึงกลับนะคะ กางขาออก แล้วกลับมา